คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีทำไอติมถั่วดำรสชาติอร่อยอร่อยหวานมันทำง่ายๆได้ที่บ้านมาฝากทุกๆท่านค่ะ อันดับแรกเลยก็จะมาเตรียมต้มถั่วดำกันก่อนนะคะ ล้างถั่วดำให้สะอาดแล้วแช่ในน้ำร้อนประมาณ1ชั่วโมงพอน้ำเย็นก็นำไปแช่ในช่องฟรีซ1คืนหรือจนกว่าน้ำที่แช่ถั่วดำกลายเป็นน้ำแข็งวิธีนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดแก๊สแล้วก็ช่วยให้ถั่วดำเปื่อยไวด้วยค่ะถ้าไม่มีเวลาแช่ในช่องฟรีซก็สามารถต้มตามเวลาปกติได้เลยนะคะพอถั่วดำกลายเป็นน้ำแข็งเราก็นำมาต้มจะใช้เวลาต้มที่30นาที ถ้าหากเราไม่แช่ในน้ำแข็งก็อาจจะใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมงค่ะพอเปื่อยดีแล้วก็ปิดไฟแล้วพักไว้ก่อน แล้วมาเตรียมทำน้ำกะทิกันต่อ ก็จะมีน้ำตาลทรายนมคาร์เนชั่นหรือจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ กะทิ อย่าลืมใส่เกลือป่นด้วยนะคะตอนที่ใส่เกลือป่นยายแต้วลืมกดถ่ายไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำต้มถั่วดำเพื่อให้สีสันของกะทิไม่ซีดเกินไป แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าคนให้น้ำตาลละลาย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วคนไปเรื่อยๆ พอน้ำกะทิมีความข้นขึ้นหรือว่าแป้งข้าวโพดสุกใช้เวลาขั้นตอนนี้ก็ประมาณ5นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมากรองบางทีแป้งข้าวโพดก็อาจจะจับกันเป็นก้อน จากนั้นก็นำชามที่ผสมน้ำกะทิวางบนน้ำเย็นแล้วคนไปเรื่อยๆเพื่อระบายความร้อน พอน้ำกะทิคลายความร้อนก็จะมาเตรียมพิมพ์เพื่อจะทำไอติมถั่วดำกันต่อค่ะ วันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นพิมพ์แบบซิลิโคนนะคะ แต่ละพิมพ์ก็ใส่ถั่วดำลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบ แล้วตักน้ำกะทิลงใส่พิมพ์ก็ให้เกือบๆเต็มพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซประมาณสัก2ชั่วโมงก่อน พอแช่ในช่องฟรีซประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะมาเตรียมไม้เสียบไอติมกันต่อค่ะถ้าหากนิ่มเกินไปก็จะเสียบไม้ไม่อยู่หรือว่าถ้าหากแข็งเกินไปก็จะไม่สามารถเสียบไม้ได้นะคะ หรือถ้าหากไม้ล้มแบบนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาเสียบใหม่ก็ได้ค่ะ จะใช้เวลาแช่1วัน1คืนหรือแล้วแต่ความเย็นของแต่ละตู้และยิ่งแช่นานเท่าไหร่เนื้อไอติมก็จะยิ่งแน่นและก็จะยิ่งละลายช้าค่ะ และยายแต้วก็แช่มา1วัน1คืนนะคะเราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์ถ้าเป็นพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้เราก็ดึงด้านข้างหรือว่าจะบิดพิมพ์เล็กน้อยตอนที่ถอดไอติมออกจากพิมพ์ก็ใช้นิ้วมือเราดันด้านล่างหรือจะนำพิมพ์ไอติมไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ 5-10 วินาที ก็จะดึงออกง่ายๆเช่นกันค่ะเท่านี้เราก็จะได้ไอติมถั่วดำรสชาติอร่อยๆสามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วนะคะสำหรับรสชาติความหวานมันก็แล้วแต่เราจะปรุงเลยค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ